อย่าทำร้ายกันดีคนแพ้ไม้ล้มอย่าข้ามนี่
เออไม่ต้องกลัว
งอแงแล้วนั่งลง
เจ็บใจจริงๆเลย ไอ้รูปหล่อมาดิ ถ้ามันเข้าไปในเมืองอะ ครูมันฉันเห็นไปลงรักมันจะทำยังไงรูปร่างหน้าตามันดีขนาดนั้นมัน
ชนะแล้วจะทำไงทำเลย
ไปนั่ง
อ้าวไงวะเอ๊ะ
นั่งลง
เรียก เรียกทำไม
ไม่ได้เรียก
ไอ้รูปหล่อมาดิ
คนเมืองนี้คบไม่ได้
เจ็บใจจริงๆเลย ว่าหน้าตามันก็ดีอ่ะ
ถือว่ามันชนะมันจะทำไงกับเราได้เราต้องยอม
แล้วถ้ามัน เฮ้ย นะ
อะไร
น้าไม่ได้ยินผมพูดหรอ
ได้ยิน
ผมบอกรูปหล่อมานี่
ก็ มาแล้วนี่ไง
ฮะ ตรงไหนเนี่ยหล่อเนี่ยนะ
สงสัยอะไรเนี่ยฮะ
สงสัยอะสิ
ออกศึกมาทำศึกด้วยป่ะ
มาที่ก็สู้อยู่ทัพแรกอะ
ตอนร้องเท้าให้ฟังนะ
ร้องว่าไงอะ
ไม่อยากชื่อแหละขอร้องให้หลบหลีกเล่านักรบรูปหล่อ
อ๋อนี่ตอนแรกรูปหล่อ
ถึงขี้เลตอนชนก็ฉาเนี่ย
เออไปไปนั่งกันไปนั่งไปนั่งพักผ่อนนะ
อย่าเรียกนะ
เออไม่เรียกแล้ว
เออ
ไอ้ลูก ขี้เลมาดิ
ไปเลยเลยเข้าแถวเลยเฮ้ยไป
น่าจะเป็นเราสองคน ขึ้นเฝ้า ฟ้าพยทศก้มหน้าก้มตาด้วย
เฮ้ยไอ้ขี้ไม่ต้องมา
เฮ้ยสำรวจหน่อยสำรวจหน่อยเมืองใครเฮ้ย เหมือนเข้าไปดิเฮ้ย
อหิงสาดีกว่ามั้งพี่อหิงสาดีกว่า
อะไรวะ
อย่าทะเลาะกันเลยอย่าไปเรียนแบบ
เฮ้ยมึงราชาศัพท์เยอะจังวะ
ครับก็
ราชาศัพท์เยอะนี่หว่า
ครับพี่ครับ
อย่างไอ้นี่เขาเรียกอะไรอ่ะ
อะไรพี่ครับ
ไอ้ ตูดอ่ะอย่าว่าบาปนะอยากรู้ราชาศัพท์
ออกภาษาลิเกผมรู้เยอะตูดภาษาลิเกเขาเรียกพระสุมิตา
พระสุมิตาเหรอเออและไอ้นี่ล่ะ
ครับ ตูดเขาเรียกพระธราวดี
ธรวดีเหรอ
พระสุมิตาเขาถูกพระธราวดีเบ่งบานอยู่
เออ
ถ้ายามใดก็แล้วแต่ที่พระสุมิตาเขาเบ่งบานออกมานอกพระธราวดี
เออ
แสดงว่าเขาถูกลุกลานจากเจ้าหลวงฤทธิ์
ลิสีลงเหรอ
ฤทธิ์ดวงนะพี่
ก็จะได้ความรู้สักหน่อย มาขึ้นเฝ้าแล้วพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
อยู่ไหนกันเล่า
พระหัตถ์ด้านซ้ายพระเจ้าค่ะ
พวกเจ้าทั้งหลาย เงยหน้าขึ้นมาเฝ้าเรา
ข้าพเจ้าภูวนัย พระโอรสองค์โตขององค์ภูวนาถถวายพรด้วยพระเจ้าค่ะ
กระหม่อมในนามว่าอัศวินนาพระเจ้าค่ะ
ราชโอรสขององค์กษัตริย์ภูวนาถ เราเองรู้จักพ่อของท่านดี การศึกในครั้งนี้เจ้ายกทัพมามารุกรานแผ่นดินเราด้วยเรื่องอะไรกัน
หมายจะปลดแอกออกจากบาปพระเจ้าค่ะ
ปลดแอกออกจากบ่า การศึกการสงครามมันก็เนิ่นนานมาแล้ว ไอ้เรื่องสวยสาอากรที่เจ้านั้นเคยตกเป็นเมืองขึ้น เราเองก็ไม่ได้ทวงถามก็เป็นระยะเวลานานปี เจ้าก็ควรจะเข้าใจ เรื่องบาดหมางระหว่างเรากับพ่อเจ้า นั้นเป็นเรื่องแต่หนหลังแต่ในครั้งนี้ มาจนถึงรุ่นลูก เจ้าเอง จงยกเป็นอภัยทานให้เถิดเราไม่ได้ถือโทษโกรธเจ้า
เป็นพระมหากรุณาธิคุณ
เจ้าเองเป็นเชื้อพระบรมวงศานุวงศ์เราเองก็จะให้เกียรติตามฐานะตามขัตติยราชประเพณี เจ้ามาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ถูกคุมตัวมา ฐานะเฉลย แต่ท่านเองเป็นเชื้อพระวงศ์เราก็จะขอละเอาไว้ให้อยู่ในฐานะเฉลยศักดิ์จะเข้านอกออกในได้ก็ตามสมควรแต่ติดอยู่ตรงที่ว่ามีข้อห้ามอยู่บ้างบางประการ อยู่ณสถานที่นี้ก็ต้องรู้จักกันเอาไว้ราชโอรสของข้าเจ้ารู้จักแล้วนั่นก็คือเดชาส่วนนางสนมกรมวังในก็นั่งเรียงรายกันอยู่และคนที่สำคัญที่อยากจะให้รู้จักอีกคนนั่นก็คือพระหลานหลวงเชนิสา
ถวายบังคมไหมคะ
นึกแล้วเขียว เฉลยศักดิ์เว้ย ไม่ใช่เฉลยศึก
ได้ทีเดียวใหญ่
ในใจ ส่วนเส
ทำเป็นมาข่มกู
เห็น
สมน้ำหน้า
เจ็บใจไว้
อ้าวอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย มึงจะไปไหน แน่
ไอ้ใครทำร้ายเจ้า
ไม่พอ
ทำร้ายเฉลยศักดิ์
โอ้โหใครก็ต้องไปทรมานเขาเนี่ย
ทืบ ทืบขาทืบขา
ไม่ต้องฟ้อง
เดี๋ยวจะนั่งเฉยๆ
ใช่ไหม
ไปนั่ง
เดี๋ยว
เจ็บใจจริง
ในใจ ส่วนเส เห็นแค่ นิสา
เล่นเสียงเล่นเสียงเล่น
ยกขึ้นมาทำไม
โทษ
นั่งใกล้ตีนจังเลย
เมื่อยามมองหน้า นวลน้อง
ครับฉันอยากใกล้ชิดเสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ
เดชา
พระเจ้าค่ะ
ทำไมไม่ประทับในที่ส่วนตัวของตัวเอง
มันไกลไปอยากนั่งใกล้ๆเสด็จพ่อ
อายแขกบ้านแขกเมืองเขาบ้าง
เออ เออ
เดชา
อยากรู้แก้มข่าวมีไหมเจ้าของ คนที่ เจ้าปองรักใคร
สาวพอสังคมโอ้โห โอ้โหนี่ยิ่งใหญ่
เฮ้ยโอ้โหอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
เราจัดแต่งชุด เห็นอะไรเรา
ก็ลองชมเนี่ยมาเปิดอะไรเนี่ย
ไอ้นี่ไม่กังวลไอ้ตัวนี้ไม่ค่อยกังวลหรอก
เขาก็รู้อยู่แล้วเรื่องนั้นเป็นลูกเป็นคนเป็นคนใหญ่คนโตนั่งดีๆสิลูก
สาวพอสังคมโอ้โห คุณ หัวใจ พี่รู้ บอกรัก
เมื่อไหร่เนี่ย
พระเอกหวานใจ
ที่นิสา
อยากได้ รู้จัก เธอน่ารักมากรู้ไหม โอ้แม่บุญเหลือ แม่เนื้อเหลืองอยากพา กลับเมือง นารายณ์
อยู่ทางโน้น ลงมานี้ก่อนนะ หายสี่หู
ไม่อยู่
ได้ฟังคำชอ เรา
โอ้ย
ฟังแล้วช่างเหมาะ เสด็จพี่
เก็บอาการหน่อยเก็บอาการหน่อย
เพคะ
ไอเนี่ยไม่ได้กินใบหรอกกระท่อมมันต้องแดกมาทั้งต้นเลยนะ
อะไรลูก ฟังแล้วช่างเหมาะอารมณ์ โอ้พ่อ ผู้ชายปากคม เขา มาเอ่ยชม แก้มใส กลัวใช้คารม หลอกลวงให้หญิง ตกบ่วงผู้บาย
ชอบใช่ไหมล่ะ
อย่าพูดเหลี่ยมมันพี่ค่ะ
ไอเนี่ยต้องหาหมอสักเคส
ว่าตายตายตายเส้นสายกระตุก ภาพมันไม่ถูกในตา
เพี้ยนจะถีบอีก
เมื่อมองสาว เมเชนิสา นึกปวดอุลา เหลือลาย แบงไม่ได้หลอกของบอกให้รู้พระเอกเจ้าชู้ จะตาย
ลักษณะเจ้าที่จะแรงพะยะค่ะ
เอาล่ะเอาล่ะ ได้เมื่อรู้จักกันแล้วเจอกันครั้งหน้าจะได้ทักทายปราศัยกัน
พระเจ้าค่ะ
เดชา
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
รับคำสั่งพ่อที ช่วยพาพระราชบุตรสององค์นี้หรือเฉลยศักดิ์ของเรา ไปพำนักพักพิงณตำหนักส่วนตัวเข้านอกออกในได้ตามสมควร แต่ก็ต้องระวังกฎข้อห้ามไว้บางข้อด้วยขอให้เจ้าอยู่ที่นี่กันอย่างมีความสุขกายและสบายใจส่วนทหารของเจ้าที่ติดตามมาด้วยก็ขอให้อยู่กันตามสบายก็แล้วกันทุกๆท่าน
ขอบพระทัยพี่ค่ะ
ไปกันเถิด
เพคะพระเจ้าอา
พ่อฝากเจ้าด้วยนะเดชา
รีบผมเชียว
ไว้เจอกันนะเชนิสา
ไปก่อนนะ โชคดีจ้ะ
เอาใหญ่เลย
เฮ้ยอะไร เฉลยศักดิ์เว้ย
อ้าวซะด้วย
ท่านเดชา คงจะได้ยินไหม ว่าเรากับเสด็จพี่เนี่ยที่เข้ามาอยู่ภายในแผ่นดินของท่าน เข้ามาแบบเฉลยศักดิ์ไม่ใช่เฉลยศึก จะกระทำอะไรก็ควรจะเกรงเรากับเสด็จพี่ด้วยเราเองอยากจะฝากคำสักหนึ่งคำให้ท่านไว้เก็บไว้คิด เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือแบงค์ยังมีน้องไนท์นะจ๊ะ
เอาอีกเอาอีก
แม่เขาบอกว่าให้พยายามสู้ๆพยายามจะ ขึ้นมาอะไรกับพี่ๆเขา ไอ้หนู ความลับมันอยู่ที่กูเยอะ จะให้เปิดตรงนี้ไหมล่ะ จะได้รู้กันไปเลย อย่างนี้แหละเขาถึงบอกเอาไว้ ประสบการณ์น้อยก็ต้องคอยไว้ก่อน
ฟังเขาไว้น้อง อย่าใช้ชีวิตติดหมอนให้หัดลุกมาจากที่นอนพวกเงินดิจิตอลอาจจะไม่ได้นะพวกเรานะ
แม่งเว้ย เจ็บใจจริงๆเลย นี่ขนาดพรพันแยกไปครึ่งคณะแล้วกูคิดว่ากูจะได้เป็นพระเอกมั่งสุดท้ายจะเป็นโกงเหมือนเดิม มึงดีใจได้มึงเก่งได้มึงเก่งไปแต่ตอนลิเกเลิกมึงจะต้องร้องไห้เพราะกูเนี่ยแหละจะปล่อยยางลบพวกมึงให้หมดเลยสงคราม